เชียงใหม่ตามไปกินวันนี้จะพาทุกคนมากินหมูจุ่มที่ดีที่สุดในย่านสวนดอก ใช่แล้วทุกคน และนี่ก็คือร้าน GoGo Shabu Shabu Buffet 229 ร้านอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลสวนดอกเลย ที่จอดรถอาจหายากสักนิด แต่คุณภาพอาหารนั้นคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ที่ร้านหมูหมักเขามีหลายชนิดนะ ส่วนผักก็เลือกตักกันเองเลย เครื่องเคียงอื่นๆ จัดเต็มไว้ในตู้เย็นเต็มตู้ ใครชอบอะไรแบบไหนก็คีบกันเองเลย ส่วนเมนูหมูสไลด์เนื้อสไลด์อื่นๆ ก็สั่งกันทาง QR code ได้เลย และที่เห็นสั่งมากันจุกๆ เยอะๆ แบบนี้ไม่ต้องกลัวนะทุกคน เพราะที่นี่เขาทานได้ไม่จำกัดเวลา กุ้งไม่อั้น นั่งกินกันได้อย่างสบายใจ บรรยากาศภายในร้านสะดวกสบาย แอร์เย็นฉ่ำ อาหารสะอาดและของสดจัดเรียงในตู้แช่อย่างดี บุฟเฟ่ต์ราคาไม่แพง 229 รวมน้ำเครื่องดื่มแล้ว ถ้าเพิ่มพิเศษเนื้อออสเตรเลียและกุ้งก็เพิ่มแค่ 20 บาทเท่านั้น ทั้งหมดนี้เสิร์ฟมาไม่อั้น หมูหมักงาที่นี่หมูสดๆ ชิ้นใหญ่เคี้ยวเต็มคำ ในส่วนของน้ำซุปวันนี้เราเลือกทั้งซุปน้ำใสแล้วก็ซุปน้ำดำ และอีกอย่างหนึ่งที่เราชอบนั่นก็คือสูตรน้ำจิ้มของทางร้าน อย่างที่ทุกคนเห็นเลยมันเข้มข้นมาก เติมพริกกระเทียมหน่อยอร่อยสุดๆ GoGo Shabu Shabu Buffet 229 ตั้งอยู่หน้าโรงพยาบาลสวนดอก เปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 4 ทุ่ม ตามไปกันนะ ถ้าเชียงใหม่ให้เชียงใหม่ตามไปกินนะ